สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักคนโสด Random อี พี ที่ ห้าสิบสี่ แล้วนะคะ หัวข้อนี้สำหรับคนโสดหรือถ้ามีคนคุยสามารถเช็คพลังงานได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณกดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อได้เลย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ หินมงคลสวยๆ ผ่านการสเปลเรียบร้อยแล้ว พลังงานบริสุทธิ์ตามแบบตะวันตก คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจจะจองคิวอ่านการ์ดส่วนตัวกับอาจารย์ซันตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ ถ้าปิดรับเดี๋ยวแอดมินจะรีบแจ้ง ให้ติดต่อแอดมินเช่นเดียวกันนะคะ สอบถามค่าครูแล้วก็สอบถามคิวได้เลยนะคะ เมื่อได้รับคิวไปแล้วขอความกรุณาอย่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อกับรูปโปรไฟล์ที่ ไลน์ แอดนะคะ เพราะเราจะต้องโทรคุยกันในนั้นเดี๋ยวแอดมินหาไม่เจอจ้า ฝาก Channel Sound of Love Reading Tarot ไว้ด้วย ในนั้นจะมีคลื่นพลังเสียงดึงดูดความรักเนื้อคู่ รวมถึงอ่าน Oracle Card ให้คุณได้เก็บดาวน์โหลดเอาไว้ฟังนะคะ เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าบนคลิปถ้าเป็น Facebook ขอทราบเรื่องราวความรักคนโสด Random อี พี ที่ ห้าสิบสี่ สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้หวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนกับครอบครัวเราหลายๆท่านที่ส่งข่าวดีมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ โหข่าวดีการแต่งงานเยอะมากๆนะทั้งกับชาวต่างชาติแล้วก็คนไทย หนนี้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ขอทราบเรื่องราวความรักคนโสดค่ะ ความรักคนโสด อี พี ที่ ห้าสิบสี่ ฮ่า Free yourself ถ้าขึ้น Free yourself แบบนี้ต้องบอกว่าคู่ของคุณอ่ะ เขาอาจจะแตกต่างจากที่คุณคิดไว้ คุณอาจจะต้องเปิดใจหรือว่าคุณอาจจะต้องออกจาก comfort zone เพื่อที่จะมีโอกาสได้เจอเขานะคะ อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบที่จะออกไปไหนไปทำอะไร แต่ถ้ามีเหตุแรงจูงใจก็ควรจะต้องไปไปบ้าง หรือถ้ามีคนมาชวนออกเดทแต่มีความต่างกันมาก คือทุกอย่างตรงหมดเลยนะคะ แต่ว่าต่างกันในเรื่องอายุนะคะ หรือว่าเขาดูดีเวอร์เกินกว่าความเป็นจริงเลยไม่กล้านะคะ พลังงาน Free Yourself ออกมาบอกว่าลองกล้าเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีดูซิ เพราะว่าเขาก็น่าที่จะเป็นเนื้อคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้และเห็นสมควรว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ หรือหลายๆท่านเนี่ยอยากเจอเหลือเกินชาวต่างชาติแต่โคตรจะไม่ชอบเว็บเดทเลยใช่ไหมลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดลองดูสักหน่อยนะ ไปศึกษาหาข้อมูลเว็บเดทที่มีคุณภาพ ศึกษาหาข้อมูลวิธีดิวธรรมชาติของชาวต่างชาติ รู้ทันนะคะ รู้ทันเกมนะ รวมถึงวิธีคัดเลือกนะคะ คนต่างชาติคุณภาพ รวมถึง วิธีการเช็คสแกมเมอร์คือถ้าเรามีความรู้เยอะอะนะคะ เหมือนเม่นน่ะนะ ใครทำอะไรเราไม่ได้หรอก หรือถ้าได้เนี่ยมันก็เป็นแค่แผลถลอกมันไม่ได้เป็นแผลลึกนะคะ ก็ลองดูหรือถ้าใครบอกว่าฉันอยากจะเจอตามธรรมชาติโดยไม่ออกไปไหนเลย Free Yourself ก็ออกมาบอกว่าคุณก็มีโอกาสเจอแหละ แต่ช้านะเธอ เพราะว่าเธอจะอยู่แต่ในบ้านไงนะ คู่จะมาเคาะประตูยังไงไหวใช่ไหมคะ อ่า อีกหนึ่งใบอะไรเอ่ย Wedding อยากแต่งงานไหมล่ะ <laughs> Universe ถามว่าอยากแต่งงานไหม มีโอกาสจะได้แต่งงานนะ มีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่นะ ถ้าเกิดว่าเราลองเปิดใจดู หรือบางคนอาจจะปิดกั้น เพราะว่าเจอความรักที่มันเสียใจเจ็บปวดมาเยอะจนไม่อยากคาดหวังนะคะ เราก็ต้องตั้งคำถามว่าทำไมเราจะไม่หวังดีกับตัวเอง ในเมื่อคนที่เคยทำร้ายเราอ่ะ เขายังหวังดีกับตัวเขาเห็นแก่ตัวเขาเลย เราก็ต้องเห็นแก่ตัวเราบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้เจอคู่แท้ที่จะมาแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ อีกหนึ่งใบก็คงจะเร็วๆนี้นะ มีเกณฑ์การจะได้เจอเจอ มีคนจะมาจีบนะคะ แล้วก็จะมีอารมณ์ความรักโรแมนติกนะคะ ในแบบที่อาจจะรู้สึกว่ามันนานแล้วไม่เคยเจอเนาะ แต่ว่าหนนี้จะได้พบเจออารมณ์โรแมนติก มีคนมาจีบนะ หรือคุณผู้ชายก็จะเจอคนที่ถูกใจรู้สึกอยากพูดคุยอยากสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ออกเดทนะ เหมือนได้เราเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาวัยรุ่นอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้จะแตกต่างออกไปตรงที่จะเป็นคนที่มาผูกพันธะพันธนาการแน่นหนักกับคุณด้วยการแต่งงานนั่นเอง ก็คือจะได้เจอคู่แต่งงานนั่นแหละนะคะงั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันต่อเลยนะคะสำหรับคนโสดนะ ขอทราบเรื่องราวความรักคนโสดนะคะ Random คนโสด Random อี พี ที่ห้าสิบสี่ จันสันไม่แน่ใจว่าตรงนี้ภาพมันจะเป็นอะไรไหมเนาะจำไว้ว่ามันเป็น romance feeling นะคะ นี่ขออนุญาตปิดไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube เขาก็มีกฎเกณฑ์อะไรก็ไม่รู้อะ คล้ายๆ TikTok อะ แล้วคือมันอยู่ยากอะ อืม ช่องปลิวและเศร้าเลยนะ อดเจออาจารย์เลยลูก โอเค อืม หนึ่งไม้เท้านะคะ คนนี้จะเป็นรักแรกพบของคุณ แล้วก็เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียแน่ๆ สองไม้เท้าเป็นรักระยะทางไกลนะคะ หกถ้วยเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติที่อธิษฐานขอพร แล้วก็ได้ตามมาเจอเจอกันในชาตินี้นั่นเองนะคะ พลังงานแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขามันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ คือคิดฝันอะไรไว้อะค่ะ คนคนนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอนะคะ ดั่งใจฝันนั่นเอง ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอเค ไพ่หนึ่งถ้วย คนคนนี้เป็น New Love Energy นะคะ เพราะว่ามา clarify ที่หกถ้วยเนาะ เป็น New Love แล้วก็ แต่ว่าเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะ พลังงานแปดเหรียญ พลังงาน Moon แล้วก็พลังงาน สิบ ถ้วย ทั้งคุณและเขามีจิตสื่อถึงกันนะคะ Page of Earth แต่ก็นั่นแหละนะ อาจจะต่างกันด้วยเรื่องของอายุนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้ มีความเป็นไปได้ว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณลองเปิดอกเปิดใจคบหาดูนะคะ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะได้แต่งงานกับคนคนนี้ เพราะว่าพลังงานเนื้อคู่ที่คนคนนี้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ กับ หนึ่งไม้เท้านะ การเจอเจอกันจะเจอเจอกันผ่านทางโซเชียล และดูเหมือนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว คู่ของคุณคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันจะต้องเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกับต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่ความรู้สูงจบจากต่างประเทศ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานเกี่ยวเนื่องกับต่างชาตินั่นแหละ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกันหรือมีความต่างเยอะ เช่น อายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าเขาเป็นหัวหน้างานของคุณน่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าเขามีธุรกิจ มี หน้าที่การงานที่เหนือกว่าเรา มันก็อาจจะทำให้เราฉุกคิดก็ได้เนาะ ว่าเอ๊ะเราจะไปเป็นตัวถ่วงเขาไหม เราจะเหมาะกับเขาหรือเปล่า เขาควรจะได้ที่ดีที่เหมาะสมหรือเปล่า ที่ดีที่เหมาะสมก็คือใจสองดวงรักกันนะคะ ผูกสมัครรักใคร่ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกัน นำพาความรักไปสู่ความสำเร็จมากกว่า อันนั้นนะคือความเหมาะสม ฐานะหน้าที่การงานไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมากหรอกนะคะ ที่เราเห็นกันทั่วไปในยุคสมัยนี้ ฐานะเท่าเทียมแต่งแล้วก็อยู่กันไม่ได้ก็มีเยอะนะคะ ดังนั้นความเหมาะสมเท่าเทียมมันอยู่ที่พลังงานในตัวคุณกับเขาว่ามันจะตรงกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ คนคนนี้จะเป็นรักทางไกลแล้วก็เป็นความรักที่เรียกว่าเหมือนรักแรกพบ พอได้เจอกันเนี่ยก็รู้สึกถูกชะตากันจำกันได้ทั้งคู่เลยจำกันได้ตั้งแต่แรกเห็น จะมีความคิดจะมีการใช้ชีวิตคล้ายๆกัน แม้ว่าเขาจะมีฐานะเหนือกว่าก็ตามนะคะ คุณก็จะโชคดีได้คนที่คนมีฐานะที่มีจิตใจดีมีเมตตานะคะ หกเหรียญถามว่าเปย์ไหมเปย์นะคะ ทั้งคุณผู้หญิงผู้ชาย คุณจะได้เจอคนที่ทุ่มเท ในความรักความสัมพันธ์แบบไร้เงื่อนไขนะคะ แต่ไม่ได้ไร้สตินะ แบบไร้เงื่อนไขคือหมายถึง ให้ไปแล้วก็ให้เราด้วยความเมตตากรุณาไม่ได้คิดอยากทวงคืนกลับมาแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าชีวิตถ้าได้เจอแล้วจะสุขสบายไหม จะมีความสุขสบายในวันข้างหน้า แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณอาจจะโชคดีไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคู่ของคุณก็ได้ นะคะ เพราะว่าตัวเขาอะจะเป็นฝ่ายจัดสรรเวลาในการมาสร้างครอบครัวอยู่กับเราที่ประเทศไทยที่ประเทศที่เราอยู่ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอีกนะคะ ดับเบิลโชคดีแหละ ได้คู่ดีมีฐานะแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้คนที่จะเข้ามาดูแลสร้างหลักปักฐานที่เมืองไทยให้เราอีกด้วย ก็ขอให้รับสิ่งดีๆจากคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ระยะเวลาการเจอเจอกันนะ จริงๆแล้วมันอยู่หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกอาจจะ หนึ่งถึงหก สัปดาห์ขึ้นไป หรือว่า หนึ่งถึงหก เดือนขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกัน ทีนี้ถ้าได้เจอกันแล้วอะค่ะ การเจอเจอในชีวิตจริงนี่แหละอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหก สัปดาห์ หรือว่าก่อน หก เดือนนะ ยังไงจะต้องได้เจอได้ออกเดทสานสัมพันธ์ เมื่อมาเจอกันแล้วเนี่ยแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขามันจะมีมีมีสื่อถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะเช่นไปเที่ยวไหนก็ชอบไปในที่ที่เที่ยวเหมือนกัน บางทีนึกจะพูดอะไรอ่ะก็พูดออกมาตรงกันเลยอะไรแบบนี้นะคะ คือใจมันสื่อถึงกัน การสื่อสารการสานสัมพันธ์จะไม่ยากแล้วก็ไม่ช้า เพราะว่าเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าได้เจอเจอกันนับจากวินาทีนี้ไป อีกหนึ่งปีข้างหน้ามีเฮนะ มีการได้แต่งงาน มีการได้มั่นหมาย มีการได้เปลี่ยนสถานะนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆที่คุณได้พบเจอคลิปนี้ บุคลิกลักษณะหน้าตาของเขาเป็นหนึ่งไม้เท้าคือคนเป็นเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดเกินต้านนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ แต่มันเป็นพลังงานตัวเขา ซึ่งเขาไม่ผิดนะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายไปหว่านเสน่ห์ หรือว่าไปทำนิสัยแบบ ทำนิสัยเหมือนแบบว่าเห็นคนอื่นเป็นของเล่น หรือว่าเป็นเกมเล่นๆในเรื่องของการใช้ความรู้สึกนะคะ ก็คือไม่เจ้าชู้นั่นเองแหละ รักเดียวใจเดียวอยู่แต่กับคุณ นะคะ ดังนั้นก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกอุ๊ยมันจะดีเหรอ เขาดีดีพร้อมไปหมดเลยนะคะ ทำไมถึงจะไม่กล้ารับสิ่งดีๆไว้ล่ะ ในเมื่อ Universe ส่งสิ่งดีๆมาให้ ก็ควรจะรับไว้นะคะ หน้าที่การงานของเขาหนึ่งไม้เท้านะคะ กับหกเหรียญ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ มีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็อาจจะมีรากฐานมาจากครอบครัวเดิมอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นผู้สืบทอดธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ที่สืบทอดกันมาอะไรประมาณนี้นะคะ คือฐานะมั่งมีร่ำรวยอยู่ก่อนแล้ว และตัวเขาเองก็มาอาจจะเป็น New Gen ใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาทำบริหารจัดการธุรกิจของครอบครัวเขานะคะ การแต่งงานถามว่ามันจะมีความยุ่งยากในภายหลังไหมไม่มีนะ มันเหมือนแยกกันออกมานะคะ คือคนคนนี้เป็นคนที่ balance ชีวิตส่วนตัวชีวิตการงานได้ดีนะดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาดราม่าครอบครัว เพราะว่าในอนาคตไม่เห็น เห็นแต่ความสุขความสบายใจที่จะเกิดขึ้น เป็นชีวิตที่อบอุ่นเรียบง่าย แต่ว่ามันก็มีความมั่งคั่งปลอดภัยนะคะ อยู่ในอนาคตในวันข้างหน้านั่นเองนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เอ่อเกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อย เกี่ยวเนื่องกับระยะเวลา หนึ่งถึงหก สัปดาห์ หรือว่า หนึ่งถึงหก เดือนขึ้นไปบวกลบ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน รวมถึงธาตุไฟ เกี่ยวเนื่องกับคนที่คุณจะได้แต่งงาน ถ้าได้เจอกันก็ภายในหนึ่งปีนี้สำคัญที่ว่า free yourself หรือเปล่าล่ะ เปิดประตูใจหรือเปล่านะคะ กล้าหรือเปล่าในการที่จะรับสิ่งใหม่ๆที่ดีจาก Universe ที่ท่านกำลังจะส่งมอบให้ Universe ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ หรือว่าจิตใต้สำนึกจริงๆแล้วอยากได้แบบนี้แต่ไม่กล้าไง ทีนี้พอเขาส่งมาให้เป็นตัวเป็นๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่กล้ารับคนนี้รอคู่ลำดับถัดไปยาว <laughs> อาจารย์ซันบอกเลยว่ายาวนะคะ เพราะเจอคลิปนี้มีโอกาสละจะได้เนื้อคู่ลำดับต้นๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้อีกแบบนึงนะคะ Free Yourself ก็บอกว่าก็ต้องรอลำดับถัดไปอีกยาวเป็นปีนะคะอาจจะถึง หก ปีก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่าหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะคะอาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียและบอกไปแล้วหนึ่ง ทางคนรอบข้างน้อย ทางการเดินทางมีส่วนเพราะเป็นหนึ่งไม้เท้า เอาเป็นว่าเจอกันทางโซเชียลมีเดีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านทางการเดินทาง สามสิบ อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Angel กันหน่อยนะคะ ว่า Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างในท้ายนี้นะ ไหนดูซิอืม ฝึกฝนในการที่จะรู้สึกแบบคิดเข้าข้างตัวเองบ้างนะคะ ฝึกฝนในการคิดเข้าข้างตัวเองนะว่าเออเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ ทำไมถึงจะไม่มีโอกาสได้ล่ะ ความรักสามารถทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าคุณมีความรักในตัวเองมากพอมีความเชื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองวันละนิดละหน่อยที่บอกนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าเราจะต้องได้สิ่งดีๆอย่างแน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะได้รับคนของคุณนะที่กำลังจะก้าวเข้ามาในเร็วๆนี้ เตรียมพบกับคู่แท้นะคะ ความรักโรแมนติกและ New Love รักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณในเร็วๆนี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ